ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่จะแนะนำวิธีการที่จะมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ดูแลตัวเองให้สวยงามโดยไม่ยอมแพ้ธรรมชาติ
คุณชนิดาเห็นบอกว่าตั้งแต่ปี53ก็มีความผิดปกติเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นอะไรยังไงครับ
จะเป็นเกี่ยวกับเริ่มแรกเลยนี้จะเป็นประจำเดือนนี้จะไม่ปกติอะค่ะ
อือฮึ
ก็จะมีลักษณะที่ว่า ประจำเดือนถ้าเป็นผู้หญิงเวลามีประจำเดือนนี่ก็คือจะไหลออกมามีเมนประมาณ3วันถึง7วันใช่ไหมคะ
ในรอบเดือน
ใช่ค่ะแต่ของชนิดานี้เริ่มตั้งแต่ปี53กลางกลางปีอะค่ะ
ครับ
ก็คือมีประจำเดือนแต่ว่าไม่ไหลออกมา มันเหมือนมันไหลกลับเข้าไปอะค่ะก็
รู้สึกว่ามี
รู้สึกว่ามีแล้วใส่ผ้าอนามัยเกอร์อะค่ะ คือไม่มีเมนออกมา
ไปหาหมอไหมครับปรึกษาคุณหมอไหมครับ
ก็แรกๆเลยก็คิดว่าตัวเองจะเป็นน่าจะเข้าวัยทองแน่เลย ก็คือจะเป็นไม่มีประจำเดือนไม่ปกตินี่ประมาณสัก2-3
อ๋อ
เดือนที่มีแล้วเหมือนไม่มี
ครับ
แล้วพออีกสักเดือน3 เดือนผ่านไปที่มีแบบนี้พอเดือนที่สี่ทีนี้จะมีเหมือนลักษณะกับคนที่แท้งลูกอะค่ะตกเลือดออกมาเลย
โอ
ยืนเฉยๆหรือขยับตัวแรงๆนี่ก็คือจะหลุดพลั่วพลั่วพลั่วออกมาเลยอะค่ะ
้ เหมือนเขาเรียกตกเลือดหรือเปล่าฮะ
เป็นก้อน ใช่ค่ะเหมือนเลือดสดๆนี่จะไหลมาเป็นก้อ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 น
อ๋อ คือไม่เหมือนกับประจำเดือนปกติ
เยอะมาก ไม่ใช่เลยค่ะไม่ใช่เลยเข้าห้องน้ำเวลาปัสสาวะหรืออะไรนี่ก็คือจะไหลออกเป็นก้อนเลยอะค่ะก็เป็นอย่างนี้จนก็นานก็ยังชะล่าใจก็ยังไม่ค่อยรู้สึกกลัวแต่คิดว่าตัวเองน่าจะเข้าวัยทองไงคะเพราะว่าจะเริ่ม40
อืมอืม ครับ
ก็เลยเอ๊ะน่าจะเป็นวัยแต่เป็นอย่างนี้จนถึงประมาณต้นปี54ก็เลยเริ่มแบบเอ๊ะ ชักจะไม่ไหวแล้วน่าจะกลัวจะเป็นมะเร็งเกี่ยวกับมดลูกใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยเริ่มไปตรวจไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นมีเจ็บปวดหรือมีอะไรลำบาก
ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ
ก็คือมีแค่ประจำเดือนที่ผิดปกติออกมา
ค่ะไม่ค่ะผิดปกติก็เลยเริ่มไปหาคุณหมอคุณหมอก็เลยอัลตราซาวด์ให้ตรวจภายใน
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
คุณหมอก็สงสัยว่ามดลูกโตไหมอะไรไหมก็เลยพอเสร็จแล้วไปอัลตราซาวด์เจอซีสต์ประมาณ8
อืม
เซน คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองให้ยาปรับฮอร์โมนไปทานปรับเพื่อให้ประจำเดือนเนี่ยมาปกติก่อนไหมใช่ก็
อืม อืม
อ่ะยังดีว่าอยู่ๆไปผ่าเลย
อืม
ไม่พร้อมสำหรับเคสนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยกลับมาพร้อมกับยาปรับฮอร์โมนห่อหนึ่งแล้วคุณหมอก็นัดตรวจในเดือนต่อไปก
อัน็นี้ยังไม่ได้ผ่านะ
เลย ยังค่ะยัง
อ่า
นะตอนนี้ยังแต่คุณหมอก็บอกว่าถ้าลอง1 เดือนกลับไปตรวจแล้วยังไม่มีปฏิกิริยาที่มันลดลงหรือมีทีท่าว่าจะฝ่อแต่นี้ต้องผ่าตัดละ
ครับ
โอเคก็ลองเสี่ยงดู นี่ก็เลยมีกลับมาก็จะมีพี่เขามาชวน มาบิมใช่ไหมคะก็เลยอย่างที่บอกนะคะไม่มีอะไรต้องเสี่ยงละมันมีอะไรน่ากลัวกว่านี้ละก็เลยโอเคตกลงไปฟังบรรยายผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่าฮะ ครับ
ว่าโอเคทำไมมันช่วยอะไรในเมื่อทุกคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ยานะไม่ใช่ยาที่จะไปรักษาโรค
อืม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 
ครั้งแรกเนี่ยก็คือจะบิมคู่กับยาปรับฮอร์โมนของคุณหมอ2ตัวพร้อมกัน
อืม อืม
แล้วพอครบก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะก็ครบกำหนด1 เดือน
ครับ
ก็เลยกลับไปตรวจตามที่คุณหมอนัด
อืม
ก็เหมือนเดิมค่ะอัลตราซาวด์
อ่าฮะ
ก็ปรากฏว่ามันเริ่มเล็กลง เอ๊ะยังไงมันเกิดจากยาปรับฮอร์โมนหรือเกิดจากการบิมเริ่มสงสัย
ครับ
ก็โอเคก็แต่ไม่บอกคุณหมอนะคะว่าตัวเองไปบิมอะไรมาไม่บอก
บินไปด้วย อ่าฮะ
ก็ยังเหมือนกับยังหลอกคุณหมออยู่ว่าทานยาปรับฮอร์โมนอย่างเดียวคุณหมอก็โอเคให้ยาปรับฮอร์โมนมาใหม่แล้วนัดอีก1
ครับ
เดือน
อืม
คราวนี้ชิดาวางยาปรับฮอร์โมนละ ขอลองหน่อยสิ มันอะไรกันแน่แล้ววาง
ท้าพิสูจน์
ใช่ค่ะเหมือนท้าพิสูจน์ก็ท้านะคะว่า
เออ
เสี่ยงเหมือนกันแต่ถามว่าอยากรู้เพราะว่าในระหว่างนั้นก็จะไปฟังพี่ที่เขาจัดอบรมที่ศูนย์ย่อย
ครับ
ประจำค่อนบ่อยๆทุกวันพฤหัสอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยโอเคเริ่มมั่นใจแล้วจากที่ไม่ค่อยเชื่อ
อืม อืมอืมอืม ครับครับ
ไม่ค่อยจะอะไรก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาเยอะ
อืม
อ่ะลองดูก็เลยเริ่มบิมอย่างเดียว
อืม ไม่ทานยาปรับฮอร์โมน
ค่ะวางไว้ก่อน
อ่าฮะเสร็จแล้ว
ก็ครบ1 เดือนก็ไปตรวจเหมือนเดิม
หนึ่งเดือนผ่านไปเป็นเดือนที่สองละไปตรวจอีกที
ก็ ใช่ค่ะลงแล้วมันหดมันฝ่อลงไปแล้วคุณหมอบอกอ่ะลงแล้วนะมีผลในทางที่ดีขึ้นแล้วในระหว่างนั้นก็คือรอบประจำเดือนก็คือปกติ
เริ่มมาปกติ
แล้วก็ไอ้ที่ว่าอาการไม่มาหรือไม่มีหรือมันไหลกลับไปฝังในมดลูกอะไรเนี่ยมันก็คือมา3 วัน 4 วันไม่เกิน1 อาทิตย์ตามธรรมดาของผู้หญิงที่มีประจำเดือนปกติ
ครับ
แล้วมันไหลพรวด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 มาตามพื้นเป็นก้อนมันไม่มี
ไม่มีแล้ว
เหมือนคนมีประจำเดือนปกติ
อ้าวสองเดือน
อ่ะ 2 เดือนกลับไปตรวจ
หยุดหยุดเลยหรือตัดสินใจละรู้ละว่าใช่แน่ๆหรือยังไง
ยังไม่หยุดค่ะ
อ่าพิสูจน์ต่อ
ก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยาปรับมาเหมือนเดิมแต่ก็วางไว้เหมือนเดิมแล้วก็บิมต่อ
ครับ อ่าฮะ
ก็ยังบิมอยู่เหมือนเดิมก็กลับไปใหม่ อีก1 เดือนประจำเดือนมาปกติคือคุณหมอเนี่ยจะนัดหลังจากที่ดูรอบประจำเดือน
อืม
แล้วก็พอหมดประจำเดือนก็คุณจะถึงนัดที่คุณหมอนัดก็คือกลับไปใหม่
ก็คือ2 เดือนละ
2 เดือน3 เดือนก็
3 เดือน
เดือนที่3ก็กลับไปใหม่
เดือนที่3ก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
ก็หดอีกใช่ค่ะอันนี้หดไปประมาณน่าจะ2 กว่านิดๆปัจจุบันนี้เราพอก็ไปเดือนที่4ตอนนี้ไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีซีสแล้วแต่ก็ยังบิมต่อแต่ลดปริมาณลง
ปัจจุบันนี้ ครับ 4 เดือนผ่านไป
ใช่ค่ะ
ซีสที่เคยบอกว่ามี8 เซน
ใช่เกือบ
ปัจจุบันนี้ไม่เหลือแล้ว
ทุกวันนี้ที่เราไม่มีซีสอยู่ในตัวแล้วหมดไปตั้งแต่น่าจะ เจอบิมประมาณต้นปี54เกือบน่าจะกลางๆที่จะจำเดือนไม่ได้
อืม
ก็บิมมาเรื่อยๆอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงครับว่าเป็นไปได้ไหมครับว่ายาที่คุณหมอให้ปรับระดับฮอร์โมนแต่แรกเลยอะ
คือฮอร์โมนก็อาจจะช่วยส่วนหนึ่งอะนะคะ
ครับ
ที่ปรับฮอร์โมนเนี่ยนะฮะ แต่ทีนี้ตอนหลังก็วางแล้วอะใช่ไหมฮะ
คือผ่านไปเดือนแรกเท่านั้นเองที่ใช้
อ่าฮะก็เหลือแต่บิม
อืม
ฮะ คือ ฮอร์โมนเนี่ยการออกฤทธิ์ของมันก็ไม่ได้ออกตลอดชีวิตใช่ไหมฮะมันก็จะออกเมื่อมันมีฮอร์โมนอยู่
ครับ อืม
ทีนี้3 เดือนหลังมันไม่มียาแล้วนะฮะมันก็เหลือแต่บิม
ครับ
ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นผลจากบิมมากกว่านะฮะ
นะฮะอ่ะคราวนี้ผลของบิมเนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้างครับ
ครับ อาจารย์นำภัยฮะซิสนี่ก็คือเหมือนกับสิ่งแปลกปลอมถูกไหม
ครับ
แล้วก็เมื่อเป็นสิ่งแปลกปลอมบิมของเราโดยเฉพาะไอสูตรสีเขียว
อืม
มันเพิ่ม TH1 TH17
ครับ
มันก็จัดการได้แน่นอนนะครับ
อืม
แล้วจริงๆเท่าที่ผ่านมาจากประสบของเราผ่านมานะครับไม่ว่าซิสไม่ว่าเนื้องอกนะฮะ
ครับ
ทุกรูปแบบที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ย
อืม
มันหายไปหมดเลยนะ
ครับ
ไม่เคยมีที่ไม่หาย ที่ไม่หลุดยกเว้นเขาทนไม่ได้ช้าเกินไปเขาเลยผ่าตัดเมื่อมันลดลงไปแล้วอันนี้ก็ตามอัธยาศัย
อืม อืม
ในลักษณะนี้ก็คือว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมก็ถูกขจัดโดย TH1 และ TH17 ที่เพิ่มขึ้นมา
คือร่างกายมันทำการกำจัดของมันเอง
จากการกินแคปซูล ใช่ครับ
โดยปฏิกิริยาที่เมื่อมันสมดุลเช่นกันกับกรดไหลย้อนที่ก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็หายไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ กรดไหลย้อนนี่เป็นยังเป็นไม่เยอะมากแต่ว่าผลมันได้ผลดีมาจากการที่เราตั้งใจบิมกับโรคซีส
ครับ
คือกรดไหลย้อนนี่เป็นอยู่ไม่กี่ครั้งแต่ละครั้งนี่ก็คือจะแสบมันจะตีขึ้นมากลางหน้าอกแล้วจะแน่นแสบแสบหน้าอกมากแล้วเหมือนก็คนจะเป็นลมหายใจไม่ออกคือจะเป็นอย่างนี้อยู่หลายหลายครั้งเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนที่บิมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจตัวนี้แต่ผลพลอยได้คือตัวนี้หายไปด้วยเลย
อืม ครับ อืม
ชดามีพฤติกรรมการทานอาหารตอนเย็นแล้วมีพฤติกรรมที่ผิดคือเราไม่พยายามเคลื่อนไหวร่างกายให้มันร่างกายอาหารเผาผลาญอะไรเลยก็คือจะพักผ่อนเลยเอน
คือทานเสร็จปุ๊บนอนเลย
ใช่ค่ะโดนทีวีอ่านหนังสือนี่คือพฤติกรรมที่ผิด
ครับ
ก็ตอนหลังก็เลย ผลจากการตั้งใจบิมเรื่องซีสแต่ตัวนี้ได้กลับมาด้วยปัจจุบันที่เราไม่เป็น
อืม
กรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะก็ไม่มีด้วย
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ไม่ต้องผ่านมือหมอนะฮะ <laughs> ในการที่จะต้องผ่าตัดครับ